ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้การเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ขอพูดตามตรงไม่อ้อมค้อมนะมาซาดะ อิชิอิตอบทีมชาติไทยจะได้ไปฟุตบอลโลกตอนไหนกันแน่โดยกันนี้มาซาดะ อิชิอินะฮะอดีตว่าที่กุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือกผ่านรายการ Think Curve คิดไซโก้งในครั้งนี้ถึงประเด็นทีมชาติไทยจะได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหรือไม่และเมื่อไหร่กันแน่ซึ่งอิชิอิตอบชัดเจนไม่อ้อมค้อมหากเริ่มก็พอเดาได้เลยนะว่าจะได้ไปตอนไหนแต่หากยังไม่เริ่มก็คงจะยากนะฮะและก็มีโอกาสโดนชาติอื่นๆแซงด้วยอยู่ที่ว่าทีมชาติไทยจะเริ่มต้นจริงจังตอนไหนเพราะว่าเหมือนตอนนี้จะยังไม่เริ่มคิดว่าถ้าผมได้เข้าไปทำตอนนี้ก็น่าจะสามารถเริ่มได้แล้วแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นดูเหมือนว่าจะยังไม่เริ่มถ้าไทยเริ่มแล้วก็อาจจะพอเดาได้เลยว่าจะได้ไปฟุตบอลโลกช่วงประมาณไหนแต่ถ้ายังไม่เริ่มก็คงยากนะเผลอๆชาติอื่นอาจจะแซงไทยไปด้วยก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นที่ทางอิชิอิพูดไว้ก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงประวัติศาสตร์ไทยกำลังถูกจารึกเอกนิษฐ์ปัญญามีสิทธิ์ถึงสามแชมป์เลยทีเดียวนะโดยหลังจากที่ทางเอกนิษฐ์ปัญญาถูกทางมาเซียสกอซ่ากุนซือของอุระวะเรดไดมอนด์ส่งลงสนามประเดิมเกมแรกอัดเอาชนะคาชิวะเรโซไปได้สองต่อศูนย์ทำให้เอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนที่สองคว้าแชมป์เจลีกลีกสุดกับทางญี่ปุ่นต่อจากทางธีราทรบุญมาทันที่เคยคว้าแชมป์เจลีกได้ฐานะที่นักเตะไทยคนแรกของสโมสรกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี สองพันสิบเก้า โดยสถานการณ์ในการปัจจุบันอุระวะเรดไดมอนด์เก็บแต้มเพิ่มขยับเข้าจี้สองทีมหัวตารางคะแนนอย่างวิเซลโกเบและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งอุระวะเรดมีคิวเจอกับวิเซลโกเบหลังจากนี้และก็มีโอกาสที่จะลุ้นตัดแต้มกันในครั้งนี้ส่วนแชมป์ที่สองอุระวะเรดนั้นทะลุผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศศึกถ้วยฟุตบอลถ้วยลูวันคัพเป็นที่เรียบร้อยโดยจะพบกับทางอวิฟาฟุกุโอกะในวันที่สี่พฤศจิกายน และมีโอกาสสูงที่ทางเอกนิษฐ์ปัญญาจะคว้าแชมป์ลูวันคัพในฤดูกาลนี้และนั่นจะทำให้เอกนิษฐ์ปัญญาจารึกหน้าประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นได้ทันทีเลยนะ โดยส่วนถ้วยแชมป์สามรายการที่สาม เอ เอฟ ซี Champions League รายการนี้ยังไม่มีนักเตะไทยคนใดที่สามารถคว้าแชมป์ได้มาก่อนซึ่งอุระวะเรดเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วกับความแข็งแกร่งของพวกเขาบนเวทีเอเชียและเอกนิษฐ์ปัญญาเพิ่งจะโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมด้วยการกดประตูนะฮะพาทีมถล่มคู่แข่งไปถึงหกต่อศูนย์รอบแบ่งกลุ่ม เอ ซี แอล มาแล้วและการเดินทางสู่แชมป์เอเชียของเอกนิษฐ์ปัญญาก็ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันต้องลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเอกนิษฐ์ปัญญาจะสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กับอุระวะได้หรือไม่ ฟุตบอลญี่ปุ่นอะไรก็เกิดขึ้นได้แฟนบอลไทยลุ้นช่วยกันนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อต่างประเทศตัดเกรดสุภโชคแนวรุกไทยติดท็อปดวลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเลยทีเดียวนะ โดยทุกสัมผัสนั้นล้วนแล้วมีคุณภาพควันหลงหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในลีกสุดญี่ปุ่นแมตช์ที่ สามสิบ สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยถูกทางมิชามิเฮโรเปโตวิชจับลงสนามยืน สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างต่อเนื่องในเกมที่บุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยสื่อลูกหนังต่างประเทศตัดเกรดให้กับทางสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยติดอันดับท็อป สาม ของทีมอยู่ได้อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนนะครับโดยการนี้นะฮะก็แต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นั้นไปดูกันได้เลยทากากิได้ สี่จุดหก นะฮะ นากามุระได้ หกจุดหก โอกามุระได้ ห้าจุดหก ทานากะได้ หกจุดสาม สุเกงะได้ เจ็ดจุดสอง บาบะได้ หกจุดหก โคมาอิได้ หกจุดเก้า เฟอร์นันเดสได้ เจ็ดจุดแปด สารชาติได้ เจ็ดจุดศูนย์ อารอนอาซาโนะได้ไป หกจุดเก้า แล้วก็โอกาชิวะได้ไป หกจุดแปด ในครั้งนี้นั่นครับ โอ้โห ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะ สุภโชคสารชาติของเรา ฝากไปให้กำลังใจเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงสิริมงคลสลัดเดี้ยงมีชื่อสำรองช่วยลูวันอยู่ ยี่สิบสาม ปีเกมบุกถล่มเทสสเปอร์นะ โดยเจ้าตันสิริมงคลรัตนภูมินะฮะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกม โอ เอช รวน ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีถล่มกับทางเทสสปอร์ตสปอร์ตไป สามต่อศูนย์ โดยการแข่งขันในศึกเบลเยียมเนชั่นแนลดิวิชั่นวัน โอ เอช รวนชุด ยู ยี่สิบสาม ปีบุกไปเยือนเทสสปอร์ตเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทาง โอ เอช รวนชุด ยู ยี่สิบสาม ปีได้ประตูขึ้นนำจากโยฮันส์เอมโบโกนาทีที่ เจ็ด และก็มาได้ สอง ประตูจากทางฟรองก์อินดุมโบนาที สามสิบหก และก็ เก้าสิบ จบเกมการแข่งขันเอาชนะเทสสปอร์ตสปอร์ตไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เก็บไปแล้วมากถึง สิบสอง แต้มจากทั้งหมด เก้า นัด อยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ โอ เอช เรวันชุด ยู ยี่สิบสาม ปี จะเปิดบ้านพบกับทางไฮชในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทรูแบงคอกออกเดินทางไปสู่ประเทศฮ่องกงบูธถ้วยเอเชียนะ โดยงานนี้ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะทรูแบงคอกทีมอันดับ สาม ของตารางศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกหลังแข่งไปแล้ว หก นัดออกเดินทางจากการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังประเทศฮ่องกงเพื่อเตรียมทำศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดที่ สาม ในวันพุธนี้ ซึ่งทัพแข้งเทพทำผลงาน สอง เกมแรกในบอลถ้วยใหญ่ของสโมสรเอเชีย ชนะรวดมีทั้งหมด หก แต้มเต็ม เริ่มจากบุกไปเชือดไลออนซิตี้เซเวอร์สิงคโปร์ สองต่อหนึ่ง และก็เปิดรังเชือดชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เกาหลีใต้ไป สามต่อสอง ทำให้รั้งจ่าฝูงของกลุ่ม สำหรับทรูแบงคอกไม่มีโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกในสัปดาห์นี้ ด้านโค้ชแบนทัตวันศรีปานพร้อมด้วยลูกทีม และก็ทีมงานสโมสรออกเดินทางไปยังประเทศฮ่องกง บุกเยือนคิชชี เอสซี ทีมในศึกฮ่องกงพรีเมียร์ลีกที่ทำผลงานสองนัดแรกแพ้รวดยังไม่มีแต้มรั้งอันดับสี่บ๊วยของกลุ่มนะโดยโปรแกรมการแข่งขันทรูแบงคอกจะออกไปเยือนคิชชี เอสซี จากฮ่องกงในศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดที่สาม วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามฮ่องกงสเตเดียม เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของสโมสรของประเทศไทยนะฮะที่ตอนนี้เกาะอยู่ที่หัวตารางคะแนนแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอฟ ซี มาชิดะ เซเวียสการันตีเลื่อนชั้นจาก เจ ทู ไป เจ วัน เป็นที่เรียบร้อย โดย เอฟ ซี มาชิดะเซเวียสนะฮะการันตีเลื่อนชั้นจากทางศึก เจ ทู ขึ้นสู่ เจ วัน ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังบุกถล่มโรอันโซคุมาโมโตะไปถึง สามต่อศูนย์ ในเกมลีกนัดที่ สามสิบเก้า แม้ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามนัดสุดท้ายโดย เอฟ ซี มาชิดะเซเวียภายใต้การคุมทีมของโกคุโรดะเฮดโค้ชในวัย ห้าสิบสาม ปีพาทีมลงเล่นในลีกรองของฤดูกาลนี้ไปแล้ว สามสิบเก้า นัดชนะไป ยี่สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ไป เจ็ด ยิงไปได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประตู เสียไปทั้งหมด สามสิบสี่ ประตูมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด แต้ม โดยทิ้งห่างทีมอันดับสองอย่างชิมิสุเอสเพาถึง แปด แต้ม กับโปรแกรมที่เหลืออีก สาม นัดสุดท้าย แต่ก็เพียงพอต่อการการันตีเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของสโมสรทั้งนี้ผู้เล่นคีย์แมนสำคัญของทีมได้แก่ เอริกลิมาแนวรุกชาวบราซิลในวัย ยี่สิบเก้า ปี ซัดในลีกไปแล้วถึง สิบแปด ประตู รั้งรองดาวซันโบ โดยเจ้าตัวนั้นเคยอยู่ในชุดคว้าแชมป์ เจ วัน ลีก สองพันสิบเก้า กับสโมสร โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ร่วมกับธีราทรบุญมาทัน ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเซโกกูลนั่นเองนะครับ โดยการนี้นะฮะก็มาชิดะเซเวียก็อันดับหนึ่ง อันดับสองชิมิสุเอสเพาอันดับสามก็เป็นจูเบโรอิบาตะ อันดับสี่เป็นโตเกียววาดี้ อันดับห้าเป็น เจ อี เอฟ ยูไนเต็ดชิบะ อันดับหกเป็น วี วี นากาซากิ อันดับเจ็ดเป็นเวนโฟเรนโคฟุ อันดับแปดเป็นมอนเซ่ยามากาตะ อันดับเก้าเป็นเทสปันกุกัมนา และอันดับที่สิบเป็นของฟาจิโอโน โอคายามะนะครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมเลื่อนชั้นกันด้วยนะ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ปรเมศเผยไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหลังกดประตูไปแล้วถึงสี่เกมติดนะ โดยปรเมศอาจวิไลดาวยิงกิเลนพยองเผยไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหลังฟอร์มปังนะฮะ ยิงสี่เกมติดมั่นใจหากเล่นตามแผนจะเก็บชัยได้ในการเจอกับมังกรโล่เงินความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่จะลุ้นสานต่อผลงานของเมืองทอง หลังคว้าสามแต้มรวดนะฮะ ก่อนเบรกทีมชาติและก็จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้ โดยล่าสุดก่อนจะออกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซี ทางปรเมศอาจวิไลดาวยิงของทีมแชมป์ไทยลีกสี่สมัย ออกมาเปิดใจนะว่าการทำประตูได้สี่นัดติดต่อกันจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไร ผมเล่นไปตามเกมมีจังหวะเล่นแล้วก็ต้องยิงอีกทั้งมันยังเป็นจังหวะที่บอลเข้าหน้าเท้าพอดิบพอดีทำให้ลูกยิงนั้นหวังผลได้กองหน้าหัวชาวเปรีนี้ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องส่วนตัวการบุกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟ ซี วันอาทิตย์นี้เป็นงานที่หนักพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านที่สำคัญคือยังทำให้เรานั้นเล่นยากลำบากทุกครั้งแบบนี้เราจึงต้องเล่นตามแทคติกที่ได้ซ้อมมาตลอดทั้งสัปดาห์และทำให้สิ่งที่ได้รับมอบหมายมาจากทางสตาฟโค้ชหากทำได้ตามแผนที่วางเอาไว้ผมเชื่อได้เลยว่าจะได้รับผลการแข่งขันที่กลับมาอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ